สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลวันนี้จะมาอัปเดตบ้านแม่ดาให้ดูนะคะ FC นะคะ เมื่อวานทำกันเยอะมาก แต่วันนี้ก็หยุดหนึ่งวันพาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ บ้านแม่ดาก็ทำกรงแบบที่จะตีฝาเชล่าแล้วนะคะ มีหน้าต่างมีประตูทั้งสองข้าง ตีกรอบไปแล้วนะคะ FC นะคะ แต่ยังไม่ได้ตีฝาเชล่านะคะ มาอัปเดตกันดูนะคะ มีอะไรมั่ง นี่นะคะโบบ้านเสือพาไป ตากแดดร้อนไหม โอ้ เครื่องมือเยอะมากนี่นะคะ โอ้โห กั้นแล้วนะคะ เหล็กแข็งแรง แข็งแรงมากเลยนะคะ แม่ดา เมื่อไหร่จะได้มาอยู่บ้านใหม่ เจ้าของบ้านมาแล้ว เจ้าของบ้านตัวจริงมาแล้วนะคะกำลังหิ้วอะไรมานะจะปลูกลำไยเหรอ
ลำไย
จะปลูกหลังบ้านนี่เหรอ
จะปลูกไหนดี
ปลูกหลังบ้านแล้วมันจะได้เป็นร่ม
ว่าแม่นปลูกหน้าบ้านบ่มันจะโฮม
หน้าบ้านถ้าต้นใหญ่มันโดนสายไฟ
มันจะได้โฮมเด้
ห่มไม่ว่ามันโดนสายไฟเด้
บอก
เวลามันโตขึ้นมามันจะลำบาก
หลังบ้านก็ยังไม่หูเลยว่าปลูกตรงเลย
ปลูกใกล้ๆตรงนั้นแหละ เก็บกินได้ด้วย
หรือว่าทำครัว
แม่ดาดีใจเนาะได้บ้านหลังเบ้อเริ่มเลย ฮะ
ดีใจค่ะ
ดีใจทั้งน้ำตาบ่เพราะว่า
ดีใจทั้งน้ำตา
คิดไม่ถึงเนาะ
ไม่คิดว่าจะได้
คิ ดไม่ถึงว่าจะได้เนาะดีใจทั้งน้ำตาเลยนะแม่ดานะคะ FC นะคะ
ปลูกตรงไหนดีพี่สมรปลูกหน้าบ้านหรือหลังบ้าน
ปลูกหลังบ้าน หน้าบ้านเวลามันแตกกิ่งสาขามันจะต้นใหญ่
แต่ว่าถ้า
เพราะว่าลำไยมันจะมีกิ่งสาขาออกแล้ว
ปลูกหน้าบ้านมันก็จะได้มีร่มเงา
มันมีร่มแต่ว่ามันไม่ใช่ต้นแบบนั้นขึ้นไปอย่างนั้นไง มันแตกกิ่งเยอะๆไง
อ๋อก็มันก็เป็นพุ่มแล้วก็ได้นั่งร่มหน้าบ้านไงแดดจะไม่ส่อง
ถ้ามันไม่โดนสายไฟก็ถ้าคุณลุงไม่ว่าอะไรก็โอเค
เราก็
ถ้าโดนสายไฟมันจะเกิดสายไฟรั่วมามันก็จะมีปัญหาอีกตอนหลัง ใช่
ก็ได้ตัดบ่อยๆ
แม่ดาไปยืนอยู่ตรงประตูแล้วหันหน้ามาสิดูบ้านแม่ดาสวย
เต้นนอนหรือว่า
ไหนเหรอ
กางมุ้งนอนเลย
ก็ดีนะ
ประตูก็กว้างขวาง
ประตูใหญ่มากแล้วก็
ประตูใหญ่
ห้องบ้านรู้สึกว่าใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ของเสือทำไมมันก็ป๊อกล็อกจังเลย
ก็มัน
<laughs> พอเห็นของแม่ดาใหญ่แล้วพอเห็นของเสือก็ป๊อกล็อกเลยเนาะ
กระปอกล็อกกระปุกลุกเลยบอก
เสือแบบว่าเล็กลงกระทันหันเลยอะ
น่ารัก น่ารักน่า บ้านสวย
บ้านสวยอยู่แต่
แต่อันนี้ไม่ต้องเอาหรูแค่อยู่ได้พอ
หาอะไรนะ
ไม่ต้องเอาหรูแค่อยู่ได้พอ
ขอฝนไม่เปียกก็พอเนาะ
เออฝนไม่รั่ว
อันนี้จะไปปลูกต้องเอาตัดสินใจหรือยังว่าจะปลูกไหน
แดดไม่ส่อง ยัง จะปลูกตรงไหนดี ลุงวางเอาเสียมมาแล้วบอกไปปลูกตะไคร้กัน เอียนึงนะ
นี่นะคะแม่ดาก็จะไปปลูกลำไยแล้วนะคะบ้านเสือพาไปนะคะนี่
ปลูกมีเฮ้าเลย ว่าจะปลูกลำไยเนี่ยจะปลูกตรงไหนดียังหาทางปลูก
โอ้ยเจ้าของบ้านเนี่ยแม่ดา ไอ้ข้างบนได้ตีฝ้าไหม
ไม่ค่ะ
กันห้องเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ
กันห้องนอนแค่2ห้อง
กั้นห้องแบ่งกันคนละห้องกับ
คนละห้อง
ป้าไทยบ้าน
อ๋อมีส้วมแล้วใครจะไปนั่งคนแรกเนี่ย
ฮะ
ใครจะนั่งส้วมคนแรกนี่
ยังไม่รู้เลย
หลังบ้านกว้างนะคะ FC นะคะบ้านเสือพาไปขึ้นตรงไหนนี่ โอ้บล็อกเต็มหลังบ้านเสือแล้วเด้อ เดี๋ยวเขาก็ทำหมดแล้ว ทำห้องน้ำรวมบ่
ทำห้องน้ำรวมค่ะ
เข้าเสือด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
ให้เสือเข้าด้วยใช่ไหม
แล้วแต่
ทำประตูสองด้านใช่ไหมดูดีๆกบตัวเบิ่มเลย
กบตัวไง
โอ้ยเอามาตำป่นก็ได้ด้วยนะ
นั่นน่ะพักสูงซาอูนั่นน่ะ
แล้วใครจะกินล่ะกินกับลาบอะไรล่ะ
กินกับลาบกับก้อยกับป่นกับแจ่ว ว่าจะปลูกไว้ตรงไหนดีเนาะมันจังสวย
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ว่าพี่สมร ก็ตรงนี้ก็มะพร้าวของสามมนอีก มันสิงำกัน มันสิเบียดกัน
หลังบ้านเสือนุ่น ใกล้ห้องน้ำอีกเพิ่นว่า อันนั้นต้นอะไรอ่ะ หลังบ้านลุงบาง
ต้นจำปีจำปา
โอ้ยนั่น หอมอย่างเดียวโอ้ข้างในนะคะ FC หรูหรานะคะบ้านแม่ดาใหญ่กว้างมากนะคะ
ปลูกตรงไหนดีเนาะ
วันนี้อากาศร้อนมากนั่งในรถก็เหงื่อไหลไคลย้อยเด้อ FC เอ้ย วันนี้ทำไมอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ
ปล่อยทั้งเท้า
เขาก็งามงามหญ้าก็หลายหลายพุ่นน่ะนะ
อยู่ใกล้ๆห้องน้ำนี่บ่
ถ้าเสืออยู่ปุมันถอนหญ้าหมดแล้วนี่ถ้าเสือเขาอยู่นะถอนหญ้าทิ้งแล้วนี่ เสือไม่อยู่เลยไม่มีใครถอนหญ้า บ้านก็ไม่มีคนอยู่เนาะเสือก็จะไปอยู่กรุงเทพอีก1 เดือนนะคะ ใช่เสือจะไปอยู่กรุงเทพอีก1 เดือน ไปทำธุระ1 เดือนอีก ยายก็จะไปเหมือนกัน1 เดือน ยายจะไปเที่ยวประเทศจีนแล้วนะคะ FC นะคะ ยายจะไปเที่ยวประเทศจีนแล้วนะคะ ลูกสาวกำลังทำวีซ่าให้อยู่เพราะว่า วีซ่าเข้าคิวยาวเพราะว่าเด็กนักเรียนปิดเทอมเด็กไม่เหลือเยอะ
กับลูกชายบอก
ไปกับหลานชาย
ประเทศจีนบอก
ไปกับที่ประเทศลูกสาวอยู่ เขากำลังทำวีซ่าเร่งวีซ่าให้แต่ว่าคนทำวีซ่าเยอะมาก เพราะว่าเด็กปิดเทอมเด็กก็เลยไปเที่ยวนะคะ ยายก็จะไปกับหลานชายนะคะ ไปเที่ยวประเทศจีนนะคะ ไอ้พาสปอร์ตมีแล้วแต่วีซ่ายังไม่มีนะคะ วีซ่าทำยากมากเลยนะคะ ลูกสาวบอกว่าทำยากมากเลยนะแม่ ไม่รู้จะได้ไปไหมคิวยาวมากเลย เด็กนักเรียนทำเป็น 4-5 พันนะ เป็นหมื่นเลยนะคะ จะเดินทางไปเที่ยวประเทศจีน เด็กนักเรียนปิดเทอมนะคะ ก็ลูกสาวก็เลยโทรมาบอกแม่โอ้คนไปเยอะมาก ยายก็เลยบอกว่าแม่จะไปด้วยก็เลยว่าอย่างนี้นะคะ ไม่แน่นะคะ <laughs> ยายจะไปเที่ยวประเทศจีนกับหลานชายสักครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ยขอให้ได้ไปหน่อยเถอะ สาธุแม่ให้ทำวีซ่าผ่านเถอะ ถ้าทำวีซ่าผ่านถึงจะได้ไปถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้ไปนะ FC นะคะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่ามันไปยากนะคะ ทำวีซ่ายาก แต่พาสปอร์ตมีตั้งนานแล้วนะคะ พาสปอร์ตยังไม่หมดอายุยังไปได้นะคะ โอ้ยมื้อนี้ฮ้อนแห้งหลายเด้อพี่น้อง ร้อนจริงๆร้อนอีหลีหล่อร้อนคักๆแน่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ฝากดูคลิปให้ยายด้วยเด้อ FC จ๋า ฝากเสื้อมนโอมมนซัดด้วยเด้อ เสื้อลุงพลป้าแตนนะคะ ที่พี่สกินนะคะ 092 79 ไป096บอกผิดบอกผิดเดี๋ยวยายไปทวน เบอร์โทรใหม่นะคะ FC ยายพูดผิดขอโทษขออภัยเดี๋ยว ผิดมาแล้วมันยุ่งเลยนะ FC